พลพรรคนักปรุง plus
เพื่อนๆหลายๆคนนะครับคงจะเคยเห็นขนมเปียกปูนที่มีสีดำนะครับซึ่งสีดำของเขาเนี่ยมาจากน้ำที่คั้นจากกากมะพร้าวเผานะครับแต่วันนี้เพื่อความสะดวกสบายง่ายขึ้นเราจะใช้เป็นผงถ่านเหมือนที่ใช้ในการทำเบเกอรี่ขนมทั่วไปนะครับซึ่งให้รสชาติและก็กลิ่นเนี่ยที่คล้ายคลึงกันทีเดียวแต่ต้องบอกว่าสะดวกสบายกว่ากันเยอะเลยครับ เอาละครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มต้นจากการทำส่วนประกอบของตัวขนมเปียกปูนกันก่อนนะครับวิธีการทำเนี่ยง่ายแสนง่ายครับแล้วก็ใช้เวลาไม่นานด้วยครับนำส่วนประกอบนะครับของแป้งข้าวเจ้าแป้งเท้าเยี่ยมม่อมเติมน้ำปูนใสนะครับใส่ลงไปแค่เล็กน้อยพอให้นวดแป้งได้ก่อนครับ นวดแป้งเป็นเวลา10นาที ขั้นตอนของการนวดแป้งนะครับจะทำให้ตัวขนมนะครับมีลักษณะที่เหนียวและก็นุ่มครับหลังจากนั้นใส่น้ำตาลมะพร้าวและน้ำตาลทรายตามลงไปครับ นวดต่อครับ พอน้ำตาลละลายดีนะครับใส่ผงถ่านลงไปครับ สุดท้ายนะครับใส่น้ำปูนใสที่เหลือตามลงไปครับ กรองครับผม กวนตัวขนมเปียกปูนของเรานะครับ ให้เหนียวดีครับใช้เวลาประมาณ15นาที หลังจากนั้นนะครับนำออกจากความร้อน ใส่ลงในถุงบีบครับ ใส่ถุงมือกันความร้อนนะครับเพราะว่าเราต้องเอาตัวขนมเปียกปูนเนี่ยลงในภาชนะเสิร์ฟในขณะที่ยังร้อนดี ขนมเปียกปูนกะทิสดนะครับเขาจะไม่ได้เหนียวเท่าเปียกปูนแบบธรรมดานะครับซึ่งเปียกปูนแบบธรรมดาทั่วไปเนี่ยเวลาที่เรารับประทานเราก็จะทานกับมะพร้าวทึนทึกขูดนะครับแต่เปียกปูนกะทิสดเราจะทานกับน้ำกะทิสดครับซึ่งแน่นอนว่าหัวใจก็คือความอร่อยของตัวน้ำกะทิครับผลเลือกใช้นี่เลยครับ ชาวเกาะกะทิพาสเจอไรส์นะครับเพราะต้องบอกว่าถุงนี้เนี่ยเวลาที่เราไปซื้อเขาจะอยู่ในตู้แช่เย็นดังนั้นคุณภาพของเขาไม่ต่างจากกะทิสดเลยครับเราจะใช้ทั้งหมด1ถ้วยตวงนะครับก็เขย่าถุงเล็กน้อยครับ ใส่ลงในหม้อครับ ตามด้วยแป้งข้าวเจ้า เกลือครึ่งช้อนชาคนทุกอย่างให้เข้ากันดีครับ หลังจากนั้นก็นำไปตั้งไฟให้ข้นขึ้น พอส่วนผสมเดือดนะครับก็ปิดไฟยกออกจากความร้อนได้เลยครับ เพื่อเป็นการลดฟองนะครับเราจะกรองส่วนผสมนิดหนึ่งครับหลังจากนั้นนะครับ หยอดหน้ากะทิข้นๆลงบนขนมของเราครับ ขนมเปียกปูนกะทิสดนะครับอร่อยที่สุดรับประทานตอนอุ่นๆนะครับซึ่งเดี๋ยววันนี้พลจะโรยหน้าด้วยงาขาวคั่วแล้วก็งาดำคั่วด้วยนะครับก่อนที่เราโรยเนี่ยครับเราทุบเขานิดหนึ่งบุบๆเขาให้แตกนิดหนึ่งจะเพิ่มความหอมขึ้นมากทีเดียวครับ ต้องบอกว่าเป็นขนมไทยที่ทำไม่ยากใช้เวลาเล็กน้อยแต่ได้ผลลัพธ์ออกมาคุ้มค่าครับ หาสูตรนะครับแล้วก็สามารถรับชมคลิปทำอาหารของเราย้อนหลังได้ที่ www.pholfoodmafia.com ครับและเพื่อให้ใกล้ชิดกันมากขึ้นเพื่อนๆสามารถสื่อสารกับเราติชมรายการได้นะครับผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube IG TikTok แล้วก็ LINE แอดครับ